นะจ๊ะ
คุณผู้ชมเราไม่ได้เกิดความเอะอะอะไรนะฮะถ้าอยากได้เข้ามาข้างในนะครับเข้ามาด้านในนะจ๊ะอันนี้เหลือร้อยห้าสิบ
มาจ้ะ เดินมาดูได้เลย ใช่
โอ้โหผ้าดีกระเป๋ากระเป๋าหนังวัวแท้เหลือร้อยเดียวจ้า
ราคาดีราคาดี เดี๋ยวก่อน
กระเป๋าหนังวัวแท้เหลือร้อยเดียว
เอามามา มาแค่นี้ก็พอแล้ว
ไป เต้นด้วยเต้นด้วยพี่ไม่ได้เต้นมาหลายวันแล้วนะฮะกระเป๋าหนังวัวแท้ได้ไปแล้วใช่ไหมฮะสวย
กาแฟหน้า
ได้แล้วได้แล้วสวย
ไหมฮะ ถูกมากร้อยเดียวครับกระเป๋าหนังวัวแท้นะฮะ
ชิมนะคะชิม
ได้แล้ว
กาแฟกาแฟ
นี่นี่นี่หวานเจี๊ยบ
เดี๋ยวชม
ไม่เห็นเคาะเลยอ่ะแม่ขายมีด
แม่เคาะก่อน
แม่ขายมีดได้เคาะก่อนเร็วเคาะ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 
เคาะมีดก่อน
ชิมกุ้งเด้ออย่าไปชิมมีดนะฮะ เดี๋ยวเลือดออก
อย่าชิมผิด
เอาตรงนี้อะไรจ้าตรงนี้อะไรจ้าแม่
อร่อยค่ะอร่อยอร่อย
อันนี้อะไรจ๊ะ
ผ้าพันคอ
อร่อยมากค่ะ
ผ้าคอเหลือร้อยเดียว
ผ้าขาวม้าร้อยเดียวปกติร้อยห้าสิบวันนี้ร้อยเดียวแล้วหมวกนะครับเหลือเท่าไหร่หมวกก็ร้อยเดียวอ่ะเดี๋ยวโชว์นิดนึง
มาเที่ยวชมนะคะโอท็อป
หนึ่งหมวกสวยหมวก
ภูมิภาคค่ะที่จัง
หมวกสวย
สวย
สนามช้างจังหวัดสุรินทร์นะคะโอท็อปภูมิภาคค่ะ
มากนะฮะกันแดดได้น่ารักเป็นสไตล์แบบว่า พาสเทลมินิมอลขยี้ใจเออชายทะเลลอยๆนี
มีหลายสี นะคะน่ารักน่ารักนะ
่ ร้อยเดียวนะจ๊ะร้อยเดียวนะจ๊ะนะจ๊ะ
ร้อยเดียวร้อยเดียว
ร้อยเดียวนะแล้วก็มีนี่เลยผ้าพันคอผ้าพันคอ
อร่อยมากค่ะ
ผ้าพันคอ
อ่าผ้าพันคอน่ารักมากคุณผู้ชมจ๋าร้อยเดียว
ร้อยเดียว ราคาร้อยเดียว
นาทีทองเฉพาะในรอบนี้นะครับถ้า
ขอบคุณค่ะ
มาเลยค่ะ
ไม่มาบริเวณหน้าเวทีจะไม่ได้
ใช่แล้วราคาต่ำกว่าทุนแน่นอนนะคะใครอยากได้
นะ เอา เอาถ้าจะขายดีแม่ค้าลุกขึ้นเต้นก่อนหนึ่งสองสามเย้
เฮ้
โอ้
เฮ้เฮ้
ยังไง
เฮ้ไปไปไป
เอาเอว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 โอ้โหดีนะ เอออ่าข้างๆกันพี่เอิญ
ข้างกัน
อยู่ที่ไหนแล้วฮะ
กางเก ง กางเกงผ้าขาวม้านะจ๊ะ
เออ
กางเกงผ้าขาวม้า
เท่าไหร่เท่าไหร่
ร้อยเดียวร้อยเดียว
ร้อยเดียว
เอาร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบอย่าเพิ่งเดี๋ยวก็ต้องจ่ายให้พี่เขาเองเออ
ร้อยห้าสิบนะคะ
ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบ
เออราคาดีราคาดี
เออร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบอาใครอยากได้
ราคาดีราคาน่ารักร้อยห้าสิบ
เข้ามานะฮะเข้ามาซื้อเลยตัวนี้เป็นชุดนะฮะเป็นชุดผ้าขาวม้าเสื้อ นะฮะเหลือร้อยเดียวเสื้อเหลือร้อยเดียวร้อยเดียวเท่านั้นครับร้อยเดียวนะ
กางเกงก็ร้อยเดียว ร้อยเดียวร้อยเดียวนะจ๊ะพี่จ๋า
นาทีทองเข้ามาขยับมาชมด้านในเลยนะครับคุณลูกค้าที่น่ารักของเราทุกท่านนะฮะหลายท่านบอกหน้าเวทีมีอะไรตอนนี้เขามีนาทีทองนะครับ
ใช่
มาช้ากว่านี้ไม่ได้ขายแล้วนะ
เออ
นาทีอันนี้อะไรแม่ ผ้าขาวม้า
ถุงหนึ่ง
ร้อยยี่สิบ
สะอึกเลยทั้งใหญ่ทั้งยาวแม่บอกร้อยยี่สิบบาทครับใหญ่จริง
ร้อยยี่สิบ สีสวยด้วย
วิธีการใช้นะวิธีการใช้นะฮะ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
เดียววิธีการใช้ เออเท่าไหร่นะ
มันเหงาอ่ะเอาสิ
เท่าเท่าไหร่นะ
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบโหใหญ่มากอ่ะมีไม่ถึงสิบผืนนะฮะผ้าขาวม้าทั้งใหญ่ทั้งยาวเหลือร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นตรงนี้เป็นอะไรครับ
แปดสิบเนาะ
อันนี้เป็นเจลบำรุงหน้า
อ่าครีมบำรุงหน้า
ครีมบำรุงหน้านะครับเป็นคอลลาเจนนะผลิตจากข้าวหอมมะลิจากปกติสี่ร้อย
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เก้าสิบเหลือร้อยเดียวคอลลาเจนบำรุงหน้าครับจากสี่ร้อยเก้าสิบเหลือร้อยเดียวมีมาห้ากระปุกด้วยกันนะ
ร้อยเดียว ร้อยเดียว ใช่แล้ว
คอลลาเจนครับเหลือร้อยเดียวเหลือร้อยเดียวบำรุงหน้านะฮะ
ร้อยเดียวจ้ะพี่จ๋า ดูก่อนได้เลย
บำรุงหน้านะครับมาดูกันได้เลยนะฮะ ถ่ายแล้วก็มาอุดหนุนกันได้นะครับเหลือร้อยเดียวนาทีทองอันนี้เป็นสบู่
น่ารักมากค่ะ
สบู่
งานโอท็อปภูมิภาคที่สุรินทร์ค่ะ
สบู่ข้าวหอมมะลิ
สนุกมากค่ะ
สบู่ข้าวหอม
จากแปดสิบเก้า
ชอบสนุก
มะลิ
บาทเหลือสามสิบห้าบาทสามก้อนหนึ่งร้อยครับ
ชอบสนุก ชอบสนุกมากเลย
เออสามก้อนร้อยนะจ๊ะสามก้อนร้อยนะคะใครอยากได้สบู่นะคะ
มาเลยครับมาเลย